สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ มีพัสดุฝาสนิทมาค่ะ
ฝาสนิทอะไรคะ ฝาสนิท
ป๋าสนิทปริศนาไงฮะ
พัสดุไม่ปริศนาแม่รู้ อันนี้คือมีบริษัท Faber Castell
Oh no! เออ
รู้จักเหรอคะ รู้จักเหรอคะ
ไม่รู้จัก
ไม่จัก
ที่เขาทำพวกเครื่องเขียนน่ะเขาส่งของมาให้น้องพรีมกับอีกบริษัทหนึ่ง
ไม่จะตลกทำไม
ชื่อบริษัทนานมี
ฮะ
นานมีก็ทำเครื่องเขียนเหมือนกัน
นัดกันมาส่งมาเหรอ
ใช่ส่งมาพร้อมกันเลยค่ะ แม่แม่รู้สึกว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับสีหรือเครื่องเขียนเนี่ยนะคะ เขาจะส่งมาให้น้องพรีม อันนี้ของ Faber Castell อันนี้ของนานมีอ่ะขอบคุณกันค่ะ
ขอบคุณนานมีและ Faber Castell มากมาก
โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณแม่แกะก่อนนะ
ครับ เฮ้ย Faber Castell นี่เคยส่งสีที่แบบว่าใช้สีไม้ระบายไปแล้วก็ใช้พู่กันไปจิ้มสี
อืม เป็นน้ำ
แล้วก็เป็นน้ำใช่ไหมคะ
ใช่สีไม้ระบายน้ำ เคยส่งมา ส่วนนานมีก็เคยส่งมาก็เป็นสีเหมือนกัน ที่เป็นสีเมจิก แล้วก็จะมี Faber Castell ที่เขาส่งยางลบมาให้พิมพ์เยอะๆอ่ะ เพราะว่าเขารู้ว่าพิมพ์อ่ะ ใช้ปืน อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่ค่อยๆหยิบออกมาทีละอันนะคะ เอา Faber Castell ก่อนแล้วกันนะคะ อ่ะ Faber Castell โอ้โห ส่งอะไรมาเต็มเลย
ว้าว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 อุ้ย
อ่ะเดี๋ยวแกะก่อนค่ะ
ไม่ใช่ว่าวลูก
สี ไม้ค่ะ
สีนะ น่าจะเป็นสีแบบใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวดูซิ
เป็นสีไม้สีไม้ ไม้ไม่ใช่ไม้ค่ะไม้
ไม่ใช่รู้ว่าสีไม้แต่แบบแบบใหม่หรืออะไรยังไง อุ้ยส่งมาเต็มเลยป้า
มันคือ
สีไม้
อ๋อ
อ๋อ เขาบอกคุณแม่แล้วเนี่ยคุณแม่ลืม อุ้ย อ๋อ มันหลุด มันหลุด คุณแม่ดึงออกมาแต่ไส้ไม่ดึงกล่องออกมา
<laughs>
ตายแล้วก็คือว่า
เหมือนกันเหรอ
อ่า เป็นสีเนี่ย เขาบอกว่า เดี๋ยวแม่เอาให้ดู แท่งเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหม เขาเรียกว่า tricolor คือ คือมันเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหม
อืม
คือเมื่อตอนพิมพ์เล็กๆอ่ะแม่ก็จะซื้อดินดินสอดินสอต่างๆอ่ะให้เป็นแบบสามเหลี่ยมแบบนี้ให้พริม เพราะว่าแม่ไปอ่านเจอเขาบอกว่าเด็กอ่ะมันสมมติแทนที่ปกติดินสอจะกลมใช่ไหมบางทีแบบเขาเพิ่งเพิ่งฝึกระบายหรืออะไรเงี้ยมันจะจับยาก แต่ถ้าเป็นสามเหลี่ยมเมื่อไหร่ปุ๊บจะจับง่ายเลย
จริงไหมคะเจ๊เขียว
อ่าลองดูง่ายกว่ากลมๆไหมคะ
มันจับไม่ถนัดอะ
เอ้ย
มันเป็นเหลี่ยมๆนะ
ไม่ใช่อย่างผมไม่รู้นี่อย่างนี้ไงหนูต้องให้พอดีปรึกล็อกอย่างนี้
<laughs>
อ๋อปกติจะ
ไม่ใช่แล้วก็คือปกติอะจับผิดไงบางทีแบบอีไก่ก็ว่าไงคุณครูก็ว่าน้องพิมพ์จับผิดวิธีที่ถูกก็ต้องจับแบบนี้แล้วอันเนี้ยมันจะช่วยให้เด็กจับได้ถูกต้องเพราะมันเป็นสามเหลี่ยมแล้วมันจะล็อกปุ๊บพอดีอย่างนี้เลยอ่ะป๊าป๊าลองจับดูว่าใช่ไหม
เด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 
มันจะเป็นสามเหลี่ยมแล้วมันจะพอดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป๊ะเลยค่ะ
เป๊ะเลยมันจะเป็นสามเหลี่ยมพอดี ทีนี้
เพราะว่าเราใช้สามนิ้วจับนี่ไง
ใช่เพราะเราใช้สามนิ้วจับทีนี้ทีนี้คือสรุปว่ามีแบบ
เป๊ะ
ดาวสิบ
แท่งยาว
สิบอันค่ะ
สิบอันแท่งสั้นหนึ่งอัน แล้วก็แบบยี่สิบสี่สี
แล้วก็แบบแบนๆใช่ค่ะใช่ค่ะใช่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 
แท่งยาวยี่สิบสีอีกหนึ่งอัน อันนี้เขาบอกให้น้องพริม ส่วนอันนี้แจกค่ะ อ่าเลยจะเอาไปให้โรงเรียนที่เป็นเด็กที่เขาไม่มี ไม่มีอุปกรณ์เครื่องเขียนใช้เนี่ย เอาไปบริจาคให้เขาใช้ ให้เด็กๆได้ระบายสีกันนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะเอาส่งไปบริจาคให้อ่าขอบคุณ
อ๋อโอเคค่ะ
Faber Castell ด้วยเราร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ต่อไปอ่ะอันนั้นเอาเก็บไปก่อน ต่อไปจะแกะอีกกล่องหนึ่งอีกห่อหนึ่งของ นานมี ดูซินานมีส่งอะไรมา แกะตรงไหนดีคะ เรียบเลย เอ้าอุ้ยมาเหมือนกันเป็นใหญ่ๆแบบนี้
เป็นสีอีกแล้วค่ะดูจากรูปเต็ม
น่าจะเป็นสีอีกแล้วนี่ อันนี้เป็น
ไม่เขาส่งมาพร้อมกันเลยครับคุณ
ใช่เหมือนกับนัดหมายเผอิญเหมือนกันโดยไม่ได้นัดหมายค่ะ เป็นเครื่องเขียนเหมือนกัน ซึ่งแล้วเขาก็พูดกับคุณแม่เหมือนกันเลยว่า ส่งมาให้น้องพิมพ์ส่วนหนึ่งแล้วก็ให้เราเอาไปแบบ ให้น้องพิมพ์ไปแบบร่วมบริจาคหรือทำบุญอะไรอย่างเงี้ย หรือเอาไปให้ใคร
ทำไมต้องพูดเหมือนกันด้วยคะเขาเขานัดหมายเรา
เขาไม่รู้จักเขาไม่รู้จักกันเขาเป็นคนละบริษัท
นานมีคือตาอะไรตามา
นานมีคือตาม้า อันนี้ก็เป็นสีไม้ color pencil นะคะ เป็นสีไม้แบบ สี่สิบแปด สีเลยกล่องหนึ่ง
ว้า ว
อ่า แล้วก็อันนี้เป็นปากกาสีน้ำ ปากกาสีน้ำ
โอ้ย
คืออะไรคืออะไรปกติ
ก็คือปากกาเมจิกนั่นเองค่ะ อย่างนี้
เฮ้ยวันนี้เดี๋ยวจิ๋วชอบ
อ่า น้องพิมต้องชอบแน่นอน
ให้เก็บเองก็ได้ค่ะ
อุ้ย
ยังลบ
ดีใจมากเลยได้ยางลบ คือทุกใครให้ยางลบแม่ดีใจ
เย้
เพราะว่าพิมพ์ใช้เปลืองมาก อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็น ดินสอเอาไว้ใช้ตอนเปิดเทอมดีไหมคะนี่ตราม้ามีแคปปก
ตามา ไม่ใช่จมูกมานะครับ
แล้วก็เดี๋ยวแม่จะดู อุ้ยเขาเขาสีสวยนะป้า ปกติที่พิมพ์ใช้อ่ะสีฟ้า แล้วมีสุดคูณ อันนี้เป็นแบบตารางรับเอ้ย
ไอ้สุดคูณนั้นจะใครจะอ่านออก
ไม่รู้ แล้วอันอันของพิมพ์อ่ะซ้ำเยอะมากเลยอ่ะ อันนั้นอ่ะ
ตามกับเพื่อนน่ะเหรอ
มีเพื่อนใช้เยอะ คราวนี้เอาอันนี้ไปใช้แม่ว่า มีเพื่อนใช้ลายนี้ยังคะ มีไหม
ไม่มีอ่ะ
อ่า เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปใช้เปิดเทอมใหม่ปสอง อันนี้ อันนี้คุณคุณไหมป๊า เราใช้กันตอนเด็กๆเนาะ
อืม
อันนี้คือสีน้ำก็คือเราจะบีบใส่จานสี
สีน้ำธรรมดาครับ
นี่ไงมีอันนี้มาให้ด้วย
เฮ้ยคุณมาก
ใช่ ไอ้ที่ blackboard อะแล้วเราก็เอาอันเนี้ยเจาะเจาะที่ฝา
เฮ้ยมันผ่านมาสามสิบปีมันเหมือนเดิมเลยเหรอ
ใช่ยังเหมือนเดิมระวังระวังมันทิ่มมันทิ่มลูก นี่เห็นไหมมันมันเหมือนยาสีฟันอะลูก แต่มันแปรงฟันไม่ได้นะ มันเป็นสี แล้วเราก็เอาแหลมๆเนี่ยเจาะปึ๊ก แล้วก็บีบสีออกมา เอาน้ำผสมแล้วถึงเอาไประบายได้ค่ะ
เอาน้ำผสมที่ไหนอะเอาไหนเราเรามีน้ำหรือเปล่าคะ
ในจานสี น้ำมีค่ะไปเปิดเอาจากก๊อกค่ะ
แล้วเราแล้วเรามีมีจานสีหรือเปล่าคะ
มี
ชั้นสี่เมียครับมัน
ขอลองใช้เลยค่ะไปหยิบมาเลยค่ะ
อย่างอย่างกาเมจิกสองหัว
ฮะ
นี่มันจะมีแบบหัวแหลมกับหัวตัด
อ๋อ
นี่ ปากกาเมจิกสองหัว
ได้ข่าวว่าเหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
หัวตัด อันนี้หัวตัด อันนี้หัวแหลม เอาไปทำงานศิลปะได้ค่ะลูก อุ้ยดีจังเลยอ่ะ ถ้าเป็นตอนเด็กๆแม่ได้นะ
แถมยังมีอันนี้มาให้ด้วยไม้บรรทัดอะค่ะ
ไม้บรรทัดแม่คงดีใจมากอ่ะ
แล้วตอนแคมเด็กๆไม่มีใครส่งมาให้ครับ
ไม่มีต้องซื้อเองแล้วแบบว่ามีแบบง่อยๆ
<laughs>
คือแบบอาม่าไม่ค่อยมีตังค์ซื้อให้ไง
โอ้
มีพอใช้โดยพอประมาณไม่เยอะแยะอย่างนี้
ปากกาสีน้ำ
สีเมจิก
คือแม่อยากได้แบบอย่างเงี้ย สีอลังการอ่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะได้แบบ
โอ้ยสีเมจิกเขามีเยอะสีขนาดนี้เหรอ
ใช่ สีเมจิก เขาเรียกปากกาสีน้ำก็คือสีเมจิกนั่นเองดูสิ ไล่มีชมพูอ่อน ชมพูเข้ม ม่วงเข้ม ม่วงอ่อน ฟ้า โอ้โห มีหลายเฉดสีมาก
โหเด็กจิ๋วเพลินนะคราวนี้เพลินนะ
โอ้ยอย่างเงี้ย คือความสุขสวรรค์ของ ของคนรักเครื่องเขียน
แคมุน
อ่ะ ต่อไปเป็น
อยากลองใช้เลยอ่ะ
อ่ะ อันนี้ อันนี้ เขาเรียกว่าสีโปสเตอร์รู้จักไหมลูก
สีโปสเตอร์ พอโตขึ้นมาหน่อยต้องใช้สีโปสเตอร์นะ
ก็คือมันจะเป็น
อ่ะ
ขวดขวดแบบนี้ก็คือมันจะมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะเหนียว
เออ มันจะหนืดกว่าใช่ไหม
เอ๊ะใช้ไงไม่ต้องผสมน้ำอ่ะ
สีโปสเตอร์ก็ต้องผสมน้ำนะ
มันต้องผสมน้ำ
คือเนี่ยเขามีจานสีกับพู่กันมาให้ด้วย เดี๋ยวแม่เอาออกมาให้ดู
อ๋อไม่ใช่หรอกในเนี้ยนะมีจานสี
คือ ใช่ เขาบอกว่าแถมจานสีกับพู่กันมาด้วย
ในกล่องเนี้ยนะ
ใช่ค่ะ นี่ไง ชแวง
ฮะอ๋อ
จานสี นี่ไง
โอ้
พู่กัน เสร็จแล้วสีโปสเตอร์เนี่ย
เราลองใช้กันเลยไหมคะ
มันจะเป็นขวดแบบนี้ค่ะลูก คือสมัยก่อนตอนแม่เป็นนักเรียนทำไมหนูรู้จักอ่ะ
ใช่มันจะเป็นขวดค่ะสีโปสเตอร์มันจะเป็นขวดอ๋อก็ข้อสอบศิลปะหนูก็มีค่ะ
อ๋อ เขาเคยเรียนแล้ว
ข้อสอบศิลปะหนูมี
สีน้ำพอโต
รายละเอียดทุกอย่าง
เด็กๆใช้สีน้ำพอโตขึ้นมาหน่อยใช้สีโปสเตอร์
มันจะเป็นขวด
ทำต่างยังไงอ่ะ
มันต่างกันไง
มันจะเหนียวเหนียวกว่านิดนึงค่ะ
เหนียวกว่าเหรอคะ
แล้วต้องผสมน้ำกันเหรอ
ต้องผสมนะ
ไม่ไม่เขาบอกว่าถ้าผสมน้ำเยอะสีมันก็จะจางเกินไป
อ๋อ ก็แล้วแต่ว่าจะเอาสีเข้มสีจาง อ๋อ โอเค อันนี้โอเคหู
มีหลายสี
ไอ้สีโปสเตอร์คือสีที่เขาชอบช่างภาพระบายสีเขาระบาย
หลากหลายมาก
บน canvas ไหมคะใช่ป่ะใช้สีโปสเตอร์ป่ะ
ไม่รู้ คุณแม่ไม่ใช่สายศิลปะจริงๆ อันนี้ไม่รู้ค่ะ อ่ะ ขอบคุณนานมีด้วย
เออขอบคุณมากนะคะเอ้ยอยากจิ๋วอยากลองใช้เลย
หนูอยากลองใช้อะไรก่อนคะ
เนี่ยค่ะสีเด็กจิ๋วอยากลองใช้ในคลิปนี้เลยค่ะ
คลิปนี้เลยเหรอคะ
หนูจะ
ใช่ค่ะ
หนูต้องวาดรูปก่อนนะ
ระบายสีอะไรจ๊ะ
ต้องร่างภาพก่อนที่จะระบายสีอะ
รู้ค่ะรู้รู้รู้
รูปที่เรามีอยู่
คือเด็กจิ๋วไม่ค่อยมีทักษะในด้านศิลปะเท่าไหร่นะครับมึง อ่ะบอกก่อนจะวาดรูปอะไรคะ
จะวาดรูปอะไร
คราวนี้เอาให้แบบว่า ตะลึงเลยนะฮะเอาได้ไหม
เอาให้สวยๆเลยเนี่ย แล้วเดี๋ยวจะใช้สีน้ำเนี่ยที่เขาส่งมาให้
อย่าให้เขาเสียแรงที่ส่งมานะฮะอ่ะ
เอ่อหรือเราจะประดิษฐ์ว่าใช้ทั้งสีน้ำสีไม้ สีเมจิกในภาพเดียวกันก็ได้
อืออืออือ
จริง
<laughs> เอาธรรมดาให้รอดไหมครับมัน
อือ
อ้าว ก็เหมือนที่เขาไปวาดรูปคุณลุงที่วาดรูปพิมพ์ที่โยโกฮาม่านั่นน่ะ
อือ อือ
เขาใช้สีทุกอย่างเลยนะ
เราไม่ เราไม่เข้าใจอะไรเลยว่าเขาทำอะไรอยู่ไงครับมัน
ฮะ เขาใช้ทั้งสีชอล์กสีน้ำ
อ่ะ ไม่รู้อ่ะ
สีเมจิกอะไรเยอะสีไม้เยอะมากอะ
มันยากเกิน
อะ ระหว่างที่พิมพ์วาดเดี๋ยวแม่แกะกล่องต่อไปนะคะ กล่องนี้นะคะ ส่งมาจาก พี่โบ หาดใหญ่สงขลา
โอ้
อ่า พี่โบ
ต้องหาดใหญ่แน่
แม่ถ้าแม่จำไม่ผิดพี่โบบอกแม่ว่าอันนี้เป็นนมอัดเม็ด อยากกินว่าแล้วเชียว
อยากกิ น
วาดรูปไปก่อนเลยวาดรูป
วาดรูปก่อนเนี่ยแม่แกะของพี่โบให้
จะวาดรูปอะไรฮะบอกก่อนเร็ว วาดรูปครอบครัว วาดรูปไปเที่ยว
ว่ารูปมินนี่เมาส์
โมโม่
มินนี่เมาส์หน้ามินนี่เมาส์ค่ะ
หน้ามินิแมวแล้วไปไหนมาคะ
ไปเอาออกจะไปดูแบบ
อ๋อ <laughs> ดูแบบ อุ้ย โอเคโอ้โห โอ้โหนี่มีจอมอจดหมาย ถึงน้องพริมคุณแม่แคมูลป๊าป๊าสวัสดีค่ะพี่ชื่อพี่โบ เป็นแอร์สายการบินที่เด็กจิ๋วนั่งไปอเมริกาล่าสุดนะคะอ๋อเออใช่ใช่พี่โบเขาบอกเขาเป็นแอร์กาตาร์
แอร์อะไรคะ แล้วเจอไหมคะ
เราไม่ได้เจอแต่เขาเขารู้ว่าเราเอ๊ะหรือว่าเจอไม่เจอหรอก แต่เขารู้ว่าเรานั่งกาตาร์ไปไง พี่โบติดตามทุกคลิปดูทุกวันเลยค่ะชอบมากๆขอบคุณมากนะคะถ้าวันไหนไม่ได้ดูเหมือนขาดอะไรไป พี่โบส่งนมอัดเม็ดมีหลายรสเลยค่ะพอดีที่บ้านพี่โบทำนมอัดเม็ดขายเพิ่งเริ่มทำก็เลยนึกถึงเด็กจิ๋วอยากให้เด็กจิ๋วแคมูลป๊าป๊าช่วยลองชิมแล้วถ้าเด็กจิ๋วไม่รังเกียจรีวิวนมอัดเม็ดของพี่โบด้วยนะคะนี่ไงเดี๋ยวเราจะ ชิมให้ดูเลยขอบคุณมากนะคะนมอัดเม็ดมีอย.แล้วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเครักเด็กจิ๋วและครอบครัวพี่โบ อ่าเดี๋ยวแม่จะมาดูซิพี่โบให้นมอัดเม็ดอะไรมามั่งอุ้ยนี่ นมอัดเม็ดรสกล้วย and ช็อกโกแลต
หืม
นี่กล้วย and choco choco banana อันนี้รสนมอันนี้รสนมอ่า อันนี้รสทุเรียน
เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ
มิติใหม่แห่งวงการนมอัดเม็ด
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นที่พี่อิงให้หลับตากินขนมก็มีนมอันเม็ดทุเรียน
รสทุเรียน เออหรือว่าเป็นยี่ห้อนี้เลยยี่ห้อนี้ไหม
เขาขายตามห้างทั่วไปอะแบบเนี้ย
ไม่รู้ขายไม่รู้พี่โบขายที่ไหนอะค่ะแต่ว่าแต่ว่าพี่โบไม่ได้บอกนะแต่ว่าอันนี้เป็นนมอัดเม็ดรสทุเรียน แล้ววันนั้นที่พี่อิงเอามาให้กินก็มีนมอัดเม็ดรสทุเรียนแต่ไม่รู้ว่าใช่ยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่า
ลองลองแกะดูเหมือนกันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอาจจะพอจะจำซองได้ใช่ไหมน้อง
เข้าใจแบบนี้หน้าตาคุ้นๆป่ะคะ
<coughs> นั่นน่ะสิ ไม่รู้ว่าบ้านพี่โบเอาไปขายที่ไหนนะคะ
เราสายการบินป่ะคะ
ขายที่กาตาร์แอร์เวย์ <laughs> นี่ใช่ไหมลูกแบบนี้ไหม
ใช่เลยใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยนมอัดเม็ด
แล้วอร่อยไหมคะ
เป็นซองๆอย่างนี้อร่อยค่ะทานได้อร่อย
อร่อยอ่ะชิมเลยไหมชิมเลยค่ะ
มาฟ้าชิมให้มา
อร่อยอร่อยอร่อย
ป๊าป๊าก็ชอบลูกก็ชอบนะคะ Milk Tablet Durian อ่ามีแคลเซียมและวิตามิน A B อะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ
โอ้โห มาแล้วมินิซอมบี้
นี่สมีป๊าป๊า
ระบายเลยระบายเลย
อาชิม อาชิม
อืม
อืมอร่อยมาก
ทุเรียน
อืม
อืม
ใคร
เหมือนทุเรียนเลยอ่ะ
ใคร love ทุเรียนจะอร่อยเลย แต่บางคนไม่ love ทุเรียนก็ก็ข้ามไปไปเอารสอื่น อ่ะ อันนี้คาดว่าจะมีที่คุณเป็นคุณแม่ที่ชอบกินรส choco banana คือถ้าเป็น banana เอ้ย เป็น choco เฉยๆเนี่ยป๊าป๊าจะ love ด้วย แต่อันนี้มันมี banana ป๊าเขาไม่กินกล้วยค่ะ เรากินเนาะ
หนูหนูก็กินค่ะจริงๆแล้ว
อืม หนูก็กินค่ะ กล้วย โห มีซองข้างในด้วย แล้วมีกล่องด้วย คือเหมือนกับว่าในซองนี้จะมีสองสี อ๋อ อย่างนี้ก็สบายสิ
อ๋อกล้วยซองช็อกโกแลตซองเหรอ
กล้วยกล้วยเม็ด ไม่ใช่ อย่างนี้ บางเม็ดเป็นกล้วย บางเม็ดเป็นช็อก
อ๋อ เย้
อ่า ป๊ากินได้ อ่ะ ป๊าชิม ป๊าชิมช็อก แม่ชิมกล้วย อืม ก็กล้วยกล้วย อร่อยดี
อืมช็อกโกแลตมีกลิ่นกล้วยอยู่ด้วยอ่ะ
ก็มันผสมกันอยู่มันปนกันอยู่
มันไปติดกัน
อร่อยมาก เยี่ยม อืมรสช็อกโกแลตอร่อยเลยค่ะ
แต่ช็อกโกแลตแบบไหนครับ
อร่อยเลย อร่อยเลยป๊า ป๊าอย่าไปคิดสิว่ามันมีกล้วย ป๊าก็เลยคิดว่ามันกล้วยไงคะ
แล้วพอเคี้ยวไปแล้วอร่อยเนอะ
อืม อ่ะ ต่อไปอันนี้เป็นแบบ อ่า แบบนมขาว Real Milk Component ก็คือทำจากนมอัดเม็ดเป็นรสนมวัวแท้ อันนี้รสนมวัวแท้ อ่า ชึบ
ก็ต้องวัวแท้เนี่ยวัววัวปลอมจะมีนมได้ไงครับมัน
ไม่บางทีเขาทำจากแป้งไงไม่ใช่นมวัว อืม โอเค อร่อยค่ะ แต่ว่าแม่ชอบรสช็อกโกแลตกล้วยมากที่สุด อืม อันนี้อร่อยพิมพ์ต้องชอบมากแน่เลย เดี๋ยวพิมพ์มาให้ชิมนะคะ พิมพ์ไปเอาน้ำนานมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเด็กจิ๋วหนูหายไปไหนนานมากเลยครับ
ไปชิมหมูยอ
บอก บอกให้ลงไปเอาน้ำ เธอเดินไปข้างล่างอีป้อมกำลังทอดหมูยอเลยไปชิมหมูยอ อ่ะเจาะอย่างนี้นะลูก กรึก อ่า อ่า เอานิดเดียวพอเพราะว่าโบมันน้อย อ่า เสร็จแล้วก็ปิดฝาอย่างนี้
หยดน้ำไป
นิดเดียวนะ อ่า โอเค เดี๋ยวจะนานไปนะคะ เดี๋ยวคลิปเราจะยาว ลากันไปก่อนก็ขอบคุณทั้งนานมี
อย่าลืม
Faber Castell นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะขออนุญาตนำสีที่ให้เนี่ยไปส่งต่อให้น้องๆด้วย แล้วก็เราจะเก็บไว้ใช้หนึ่งกล่อง แล้วก็พี่โบ พี่โบแอร์กาตาที่ส่งนมอัดเม็ดมาให้เต็มเลย เนี่ย choco banana durian แล้วก็แบบ dairy แบบนี้ค่ะ
อันนี้อะไรอะคะ